เอาละครับ ปู่ให้แล้วครับ ปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้วครับ เป็นเลข 4 นะครับเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่วัดหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ มาสงกรานต์ครับท่านผู้ชมครับ ครับ บรรยากาศที่วัดหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 16 เนาะครับเนาะ เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 ครับ ครับ ก่อนอื่นก็สิไปขอโชคขอลาภกับปู่เนาะ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ สรงน้ำนะครับเนาะ สรงน้ำให้กับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ได้เอาพระพุทธรูปนะครับเนาะ ลงมาให้พุทธศาสนิกชนสรงน้ำครับ ก็ขอเชิญนะครับเนาะ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ มาสรงน้ำพระด้วยกันครับ ที่วัดหลวงปู่หมุน เพื่อที่จะขอพรขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ครับ สาธุ สาธุ นี่เป็นประเพณีไทยๆครับท่านผู้ชมครับ ประเพณีไทยๆนะครับเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะ เข้าไปกราบหลวงปู่หมุนครับ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับเนาะ เป็นบาตรหลวงปู่หมุน แล้วก็เป็นแอ่งน้ำครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เข้ามากราบนมัสการเครื่องใช้ต่างๆ ของหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะขอโชคขอพรขอลาภ ขอให้องค์หลวงปู่หมุนจงเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางโค้งสุดท้ายเด้อ มื้อนี้สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเนาะ ที่วัดหลวงปู่หมุนครับ เนื่องในวันสงกรานต์วันสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ วันสุดท้ายจริงๆคือวันที่ 15 นะครับเนาะ ซึ่งพุทธศาสนิกชนครับก็ได้หลั่งไหลมาทุกสารทิศ มากราบไหว้สรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับพูดครับ สรีระหลวงปู่หมุนอยู่บนเจดีย์นะครับเนาะ ครับเขาเรียกว่าความเสื่อความศรัทธานะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ถึงแดดสีร้อนปานใดครับพุทธศาสนิกชนกะ บ่ยอมย่อท้อนะครับเนาะ มาขอพรขอโชค วันขึ้นปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมกสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มาทำบุญ วันสงกรานต์ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยครับ สรงน้ำ ให้กับพระพุทธรูป และก็องค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะเพื่อที่จะ ขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายครับ คืองวดประจำวันที่ 16 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 ครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะว่าโค้งสุดท้าย องค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับเนาะเพิ่นสิ เมตตาให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ หางเดียวและเม็ดเดียวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะขึ้นไปกราบไหว้ สรีระหลวงปู่หมุน ข้างบนครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตามมา ครับบรรยากาศช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆครับแต่ว่าพุทธศานิกชนนะครับเนาะ ก็มีใจร่มเย็นครับไม่ร้อนไปกับแดดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีความสุขในการได้ทำบุญนะครับเนาะ เป็นประเพณีไทยๆครับไม่ว่าจะเป็น สาวๆนะครับเนาะ ทุกเพศทุกวัยนะครับ มารวมกันทำบุญ ในวันหยุดสงกรานต์ครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทางผลก็มีครับกลุ่มเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับเนาะ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นะครับเป็นการลูบของนะครับเนาะลูบของ เป็นความเชื่อนะครับเนาะความเชื่อแต่ละบุคคล นี่ครับท่านผู้ชมครับ มาทำบุญประจำวันเกิด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ทำบุญประจำวันเกิด ใครเกิดวันไหนก็ทำบุญหยอดเหรียญไปนะครับเนาะ วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลจริงๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่วัดหลวงปู่หมุน ว่าสิเป็น คุณลุงคุณป้าหรือว่าเป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะครับเนาะ ก็ได้เขามาทำบุญครับบ่ขาดสายมาขอพรขอโชคหลวงปู่หมุน เพื่อที่จะให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข เป็นความเชื่อแต่ละคนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะขึ้นไปบน เจดีย์สรีระหลวงปู่หมุนครับตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้จูง คุณพ่อจูงคุณแม่นะครับเนาะ ขึ้นมาทำบุญที่วัดหลวงปู่หมุน ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศตอนนี้กันแน่นขนาดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับแน่นขนาดทีเดียว เข้าไปข้างใน ไปกราบไหว้สรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตอนนี้พุทธศาสนิกชนก็ มาทำบุญกับปู่บ่ขาดสายหลั่งไหลเนาะครับเนาะ
สบายหลวงปู่หรอไป
ครับท่านผู้ชมครับครับ FC ที่เคารพรักครับ ซึ่ง FC ก็ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้มากราบสรีระหลวงปู่หมุนครับ ผมก็สิได้พา FC เนาะครับเนาะ มากราบมาไหว้วันสงกรานต์ครับ องค์หลวงปู่หมุนทิตะสีโลแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่เนาะครับเนาะ สาธุเด้อปู่มื้อนี้ ลูกเป็นตัวแทน FC ทั่วประเทศมาขอโชคขอพรขอ บารมีปู่จังใดจังใดกะ ให้ลูกให้หลานที่กำลังรับชม ให้เพิ่นมีความสุข ให้เพิ่นมีการงานมั่นคงมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับได้เห็นสรีระหลวงปู่หมุนครับก็ให้ ยกมือสาธุสาธุนะครับเนาะ ท่านจะมีโชคมีลาภ สาธุเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมกราบ รูปปั้นจำลองเสมือนจริงองค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะก็สิได้ขอพรจากปู่ในวันสงกรานต์ครับหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยๆครับท่านผู้ชมครับ รอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับนอกจาก จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับทุกเพศทุกวัยครับ เขามากราบสรีระหลวงปู่หมุนแบบโมขาดสายครับท่านผู้ชมครับเนื่องในวันสงกรานต์ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยครับมื้อนี้ครับเป็นวันสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้เป็นวันที่16แล้วครับ ครับคุณยายก็มาคือกันละครับมื้อนี้ครับ มากราบมาขอพรหลวงปู่ เนื่องในวันสงกรานต์ให้อยู่ดีมีแห้งครับ ให้มีความร่มเย็น คุณนะครับเนาะหลวงปู่หมุนครับ เดี๋ยวผมจะรอให้พุทธศาสนิกชน ไหว้ขอพรเรียบร้อยผมก็สิพา FC ทั้งหลายเขาไปกราบไหว้หลวงปู่หมุน ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พุทธศาสนิกชนก็ยังหลั่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ถือชุดดอกไม้ต่างๆครับมาไหว้ปู่นะครับเนาะมาไหว้ปู่เพื่อขอ พรในวันสงกรานต์เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อความรุ่งเรือง ในชีวิต นะครับเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ว่างนะครับเนาะ สาธุสาธุปู่มานี่ ผู้ขาในตัวแทน FC ทั่วประเทศเด้อปู่เด้อลูกก็ต้องกราบขออภัยปู่ ที่ว่า คนทั่วประเทศพุทธศาสนิกชน บางจังหวัดก็เดินทางมาลำบากบางคนก็อยู่ไกลปู่อยู่กรุงเทพก็มีปู่ อยู่สุราษฎร์ธานีปากใต้หรือว่าอยู่ทางเชียงใหม่เหนือ ทุกสารทิศละปู่ต่างประเทศคือกันครับบ่สามารถที่เข้ามาสรงน้ำในวันสงกรานต์ให้กับปู่มื้อนี้ผมเป็นตัวแทนเด้อปู่เด้อ มาสรงน้ำขอพรจากปู่ ก็ขอให้ปู่ จงเมตตาเด้อปู่เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์มื้อสุดท้ายปู่และก็เป็นโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่16เดือนเมษายนปี68ปู่มื้อนี้ จังไดจังไดปู่ก็ขอจงหมุนโชค หมุนลาภปู่ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวแล้วก็2ตัวใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่ ซึ่งลูกหลานเดินทางมาจากกรุงเทพ มื้ออื่นก็เดินทางกลับละปู่บานนี้ ตอนนี้กระเป๋าก็เริ่มแห้งละปู่ ให้ปู่เสกโชคเสกลาภโค้งสุดท้ายเด้อปู่สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลอีหลีนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นรูปปู่นะครับเนาะ อายุ109พรรษาครับ บวชครองผ้าเหลืองกับประมาณ86พรรษาครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ประชาชนก็ หลั่งมาบ่ขาดสายนะครับเนาะ เป็นความเชื่อและก็ความศรัทธาครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปหาปู่ด้านล่างขอโชคขอลาภครับผมกสิพาท่านผู้ชมครับท่องคาถาบูชาหลวงปู่หมุนทิตสีโลครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวโสปฏิเสวมิหลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาลาโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวโสปฏิเสวมิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวโสปฏิเสวมิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมิสาธุสาธุ เอาละปู่เอ้ยให้ ลูกให้หลานให้ FC ทั่วประเทศจงมีความสุขและปู่เด้อให้มีหน้าที่การงานมั่นคง โดยเฉพาะวันที่16เด้อปู่เด้อสิฮอดนี่วันที่16มื้ออื่นนี่ปู่เลขออก อย่าลืมนะปู่เด้อขอ3ตัวแล้วก็2ตัวปู่พอสิได้มีค่ารถค่าลาเดินทางไปกรุงเทพเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเดินทางไปข้างล่างเพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภกับปู่นะครับเนาะโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ พุทธศาสนิกชนเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับเนาะด้านล่าง ตรงที่ขอโชคขอลาภนะครับเนาะ เอาละครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเนาะวันที่16เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกประมาณเวลา 15.440 น.นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ เสี่ยงโชคนะครับเนาะเสี่ยงโชค เอาไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาครับโดยการจิบไหขอจากปู่นะครับเนาะเป็นการจิบไหขอจากปู่ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าความเชื่อความศรัทธานะครับเนาะเป็นความเชื่อความศรัทธา แต่ละบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ หนุ่มๆสาวๆ เพราะว่าสิเป็นเด็กๆเล็กน้อยนะครับก็พากัน ออกมาขอโชคขอลาภขอพรจากปู่ครับ ผู้เฒ่าผู้โอ มีเมื่อทุกเพศทุกวัยทุกขนาดครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับขนาดเป็นผู้สาวครับก็มาเขย่าเซียมซีครับเพื่อที่จะขอโชคขอลาภครับปู่ ได้ตัวใดก็เป็นความเชื่อแต่ละคนนะครับเนาะโชคใครโชคมันดวงใครดวงมัน เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสินำไหปูขึ้นไปขอกับปูนะครับเนาะ ไปขอกับปู รอสักครู่ครับรอสักครู่ ให้ท่านผู้ชมขอเสร็จก่อนนะครับเนาะ ครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะงวดประจำวันที่16ครับ เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2568ครับเอาละปูเอ้ยมาเนี่ยถ้าหากว่าปูที่ให้โตใดปูงวดนี้ ก็ขอให้ปูจง หมุนโชคหมุนลาภเลขจากกองสลากเด้อปูเด้อ ให้มาตกอยู่ในปากทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวปู เอาละปูเมื่อลูก สลากกินแบ่งรัฐบาลหมุนมาตกอยู่ที่ไหปูแล้วบัดนี้ลูกขอโชคขอลาภจากปู คันหากว่าปูใส่ตัวใดขอให้ปูจงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปูเด้อสาธุสาธุลูกขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวนะปูเด้อสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะ ตัวแรกครับปู่ให้แล้วครับเป็นเลข6ครับโค้งสุดท้ายจริงๆเนาะโค้งสุดท้ายจริงๆเป็นเลข6เอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเนาะ ตัวสุดท้ายของเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเป็นเลข7ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข7เป็น67สาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวนะครับเนาะ3ตัวจริงๆครับแล้วมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันว่าพุทธศาสนิกชน แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าองค์หลวงปู่หมุนทิตตสีโลโค้งสุดท้ายครับเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเนาะสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุบันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังโทเกจาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุบันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังโทเกจาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุบันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังวะยิโทเกจาสาธุสาธุปู เอาละปูบานี่ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวถ้าหากว่าปูใส่ตัวไหนจงหยิบใส่มือลูกมือหลานเนื้อปูเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นเลข5ครับปู่ให้แล้วเป็นเลข5ต่อไปเป็นตัวที่2นะครับเนาะ เป็นตัวที่2ครับโค้งสุดท้ายจริงๆเอาละปูหยิบใส่มือลูกเด้อปูเด้อสาธุสาธุครับเป็นเลข2ครับเป็น52ครับเนาะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็น52อะไรครับ เอาละครับปู่ให้แล้วครับปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้วครับเป็นเลข4นะครับเนาะ เป็น524 524สาธุสาธุ ประจำวันที่16นะครับเนาะเดือนเมษายนปีพุทธศักราช2568ครับ โค้งสุดท้ายนี่ครับ องค์หลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับเนาะ ก็ได้หมุนโชคหมุนลาภไปนะครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับบ้านเฮาเรียกว่าเลขลางครับก็คือ67ครับ ท่านผู้ชมครับ67นะครับเนาะส่วนเลข3ตัวครับ เลขท้ายรางวัลที่1นะครับเนาะปู่ให้ครับก็คือครับ 524 นะครับเนาะ 524 อ่ะ ท่านผู้ชมครับ ปู่ก็ให้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ 524 และก็ 67 ครับ ส่วนเลขสามตัว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ สิไปตัดเล่น จะเป็น 5225 หรือว่า 4554 เลขสามตัวไปตัดเล่นไปซอยออกมา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมทางนอกมื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ครับ ก็ขออาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะองค์หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมจงมีโชค มีลาภ ให้สมหวัง สมปรารถนา ให้ถูกรางวัลที่ 1 เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ